การตัดสินใจแน่นอนมันเป็นองค์ประกอบของการที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามในชีวิตเราเนี่ยต้องผ่านกระบวนการของการตัดสินใจทั้งสิ้นนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการรักษาระดับการตัดสินใจ อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งเลยครับที่ส่งผลต่อการที่เราจะประสบความสำเร็จครับ เพราะว่าการตัดสินใจเนี่ยในความเข้าใจที่หลายคนเข้าใจกันเนี่ยนะครับ ถ้าให้ผมให้คำจำกัดความให้ถูกต้องเนี่ยการตัดสินใจจะส่งผลให้พวกเราเนี่ยสามารถทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้อย่างต่อเนื่องครับ แต่การรักษาระดับการตัดสินใจนะครับ มันจะทำให้พวกเราสามารถที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นเนี่ยที่เราตัดสินใจไว้เนี่ยนะครับ ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินเสมอครับว่าถ้าเราต้องการความสำเร็จสิ่งที่เราลงมือทำเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่เราทำได้อย่างต่อเนื่องและก็สม่ำเสมอ ซึ่งสองคำนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นเป็นคำที่เราใช้เวลาที่เราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว เวลาที่เราเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาเนี่ยเรายังคงสามารถทำสิ่งนั้นต่อได้ไหม นั่นคือความต่อเนื่องครับ แต่ว่าความสม่ำเสมอเนี่ยมันจะเป็นส่วนของการที่เราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราได้ตัดสินใจไว้นั่นแหละนะครับ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเป็นช่วงของเวลาที่เราแบ่งไว้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นสองคำนี้มันจะประกอบเข้าด้วยกันนะครับ ต้องทั้งต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอ ดังนั้นแล้วการที่เราตัดสินใจที่จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อความสำเร็จเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่ตัดสินใจอย่างเดียว แต่มันต้องรักษาระดับการตัดสินใจนั้นไว้ได้นานพอด้วยครับ นั่นคือเรื่องของการตัดสินใจและการรักษาระดับการตัดสินใจ นั่นคือเรื่องของความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอในการลงมือทำครับ